สวัสดีค่ะ วันนี้คนเมืองลับแลก็มีที่ดินพร้อมบ้านมานำเสนอนะคะ บ้านปลูกใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็สามร้อยห้าสิบเมตรนะคะ อากาศดีค่ะ วิวเขายายเที่ยง ขายพร้อมฟอร์นะคะ มีสองห้องนอนสามห้องน้ำ ห้องครัว และห้องนั่งเล่นค่ะ การเดินทางมาจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโล ห่างถนนมิตรภาพเพียงแปดโล ขายอยู่ที่ สี่จุดสามเก้า ล้านนะคะ บ้านก็จะอยู่ที่บ้านวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ
เหนืออะไรหรอ